ตลาดซื้อขายนักเตะเดือดระอุซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสี่ ตลาดซื้อขายนักเตะต้องคนคอบอลเท่านั้น ชมคลิปการย้ายทีมทางการพิมพ์ชูเสื้อแล้วครับ ชมข่าวการซื้อขายนักเตะพิมพ์ตลาดซื้อขายนักเตะ ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คนคอบอล เมสันกรีนวูดไม่พอมาร์กเซยล่าตัวปีแอร์เอมิลฮอยเบียเสริมทัพ โอลิมปิกมาร์กเซยใจตลาดอย่างต่อเนื่อง โดยหวังคว้าตัวปีแอร์เอมิลฮอยเบียไปร่วมทัพเพิ่มอีกราย หลังจากเพิ่งเปิดตัวเมสันกรีนวูดมาเสริมทัพหมาดๆนะครับ มาร์กเซยทีมลูกหนังจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศส เดินเกมล่าตัวพ่อค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเสริมความแข็งแกร่ง เพิ่มอีกรายเมื่อเจรจาขอคว้าตัวเอมิลฮอยเบียกองกลางทีมชาติเดนมาร์กของท็อตแนมฮอตสเปอร์ และเชื่อว่าทั้งสองสโมสรจะตกลงค่าตัวนักเตะกันได้ ที่ราคา สิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ บี บี ซี รายงานว่าดาวเตะในวัย ยี่สิบแปด ปี แสดงท่าทีว่าพร้อมย้ายออกจากทีมไก่ได้ทอง หลังจากถูกโชเซ่มูรินโญ่ดึงมาจากเซาแธมป์ตันในราคา สิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ เจ็ดร้อยห้า ล้านบาท เมื่อปี สองพันยี่สิบ แต่ไม่ติดโผ สิบเอ็ด คนแรกของทีม นับตั้งแต่อังเก้ปอสเตโคกลูย้ายมารับตำแหน่งนายใหญ่คนใหม่ในถิ่นท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับสำหรับซีซั่นที่ผ่านมาเอมิลฮอยเบียลงเล่นให้กับสเปอร์ไป สามสิบเก้า นัด และได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแค่ สิบ เกมเท่านั้น เนื่องจากผู้จัดการทีมชาวออสเตรเลีย ชื่นชอบฝีเท้าของอีฟบิซูมากับปาฟซามากกว่า จึงทำให้คาดว่าสตาร์ชาวโคนม ยินดีย้ายไปร่วมทีมกับโรเบโตเดแซบี้อดีตผู้จัดการทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ได้รับการแต่งตั้งให้กุมบังเหียน โอ แอม นะครับ และที่สำคัญอดีตกองกลางทีมบาเยิร์นมิวนิกเหลือสัญญากับสเปอร์แค่ซีซั่นเดียวเท่านั้น จึงทำให้สโมสรพร้อมขายเขา เพื่อรับทรัพย์แทนที่จะรอให้เสียนักเตะไปแบบฟรีๆ ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ถึงขณะนี้มาร์เซยซึ่งจบอันดับ แปด ของลีกเมืองน้ำหอมเมื่อซีซั่นก่อน ให้การสนับสนุนการจัดตลาดของกุนซือชาวอิตาเลียนอย่างเต็มที่ โดยถึงขณะนี้พวกเขาคว้านักเตะบิ๊กเนมมาร่วมทีมได้แล้ว ทั้งเมสันกรีนวูดอดีตหัวหอกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็อิสมาเอลโกเน่กองกลางที่เพิ่งย้ายมาจากวัตฟอร์ดเช่นกัน อีกทั้งพวกเขายังหวังได้ตัวเอ็ดดี้เอ็นเคเทียกองหน้าจากอาร์เซนอลเพิ่มอีกรายด้วยนะครับ ตัวแทนโมซาลาลิเวอร์พูลเล็งคว้าตัวทาเคฟุสะคุโบะร่วมทัพ สื่อดังญี่ปุ่นตีข่าวลิเวอร์พูลสนใจเซ็นทาเคฟุสะคุโบะมิดฟิลด์ของเรอัลโซเซดาดหวังแทนที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่เหลือสัญญาแค่ปีเดียวนะครับลิเวอร์พูลยอดสโมสรขวัญใจมหาชนแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความสนใจอยากได้ตัวทาเคฟุสะคุโบะกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นมาจากเรอัลโซเซดาดในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าร้อนนี้ สตาร์เลือดบูชิโดในวัย ยี่สิบสาม ปี สร้างผลงานได้ดีมีคุณภาพกับเรอัลโซเซดาดนับตั้งแต่ย้ายมาจากราชาชุดขาวเรอัลมาดริดตั้งแต่ปี สอง พันยี่สิบสอง โดยคูโบะถือเป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของต้นสังกัดนับตั้งแต่ที่เขาย้ายมาร่วมทีมหงแดงซึ่งเข้าสู่ยุคใหม่ภายใต้การกุมบังเหียนของกุนซืออาร์เนอร์สล็อตแสดงความสนใจดาวเตะชาวญี่ปุ่นรายนี้มานานแล้วแต่สโมสรยังไม่เคยยื่นข้อเสนอในการดึงตัวนักเตะให้มาร่วมทัพอย่างเป็นทางการแม้แต่ครั้งเดียวล่าสุดสปอร์ตนิปปอนหรือว่าสโปนิจิสื่อกีฬาชื่อดังของญี่ปุ่นระบุว่าลิเวอร์พูลสนใจคูโบะจริงๆและการย้ายทีมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในแผนสำคัญของทัพหงแดงหลังที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ชาวอียิปต์เหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์อีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นและเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับ แมนยูยื่นข้อเสนอรอบสองขอซื้อเฟมินร่วมทัพ สื่อท้องถิ่นจากกาตาลันระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอรอบสองให้กับบาร์เซโลนาด้วยมูลค่า สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเฟมินโลเปสมาร่วมทีมก่อนหน้านี้สื่อจากประเทศสเปนอย่างสปอร์ตได้ออกมารายงานข่าวว่าแมนยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอแรกมูลค่า ยี่สิบห้าจุดสี่ ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวผลผลิตจากลามาเซียรายนี้ไปร่วมทีมและข้อเสนอดังกล่าวครั้งนั้นถูกปฏิเสธโดยบาร์ซ่าทันทีและเป็นที่คาดการณ์กันว่าข้อเสนอล่าสุดของพวกเขาอาจได้รับการตอบสนองที่คล้ายกันล่าสุดนาซิอองนานสื่อท้องถิ่นของกาตาลันระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยื่นข้อเสนอรอบสองให้กับบาร์เซโลนาด้วยมูลค่า สามสิบสามจุดเจ็ด ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเฟมินโลเปสไปร่วมทัพรายงานระบุเพิ่มเติมว่าบาร์ซ่าจะเรียกร้องค่าตัวตามที่ระบุไว้ในค่าฉีกสัญญาคือ สี่ร้อย ล้านยูโรจากยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหากพวกเขาต้องการตัวดาวรุ่งรายนี้ไปร่วมทีมสำหรับเฟมินโลเปสมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมกับการเล่นฟุตบอลระดับสูงให้กับบาร์เซโลนาโดยเขาทำไปแปดประตูในลาลิก้าสเปนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ได้ครบปล่อยเลยลิเวอร์พูลมีสองเงื่อนไขขายหลุยส์ดิอาซ ลิเวอร์พูลพร้อมอนุมัติปล่อยหลุยส์ดิอาซสตาร์ชาวโคลอมเบียออกจากทีมหากได้สองเงื่อนไขสำคัญลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นชื่อดังในอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลมีสองเงื่อนไขสำคัญหากพวกเขาจะปล่อยตัวหลุยส์ดิอาซปีกจอมพลิ้วทีมชาติโคลอมเบียออกจากถิ่นแอนฟิลด์สตาร์แนวรุกในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีสร้างผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับทัพหงแดงนับตั้งแต่ย้ายมาจาก เอฟ ซี ปอร์โตเมื่อมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะลงสนามให้กับทีมไป เก้าสิบแปด นัดพร้อมกับซัดไป ยี่สิบสี่ ประตูนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นทำให้ดิอาซตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของยุโรปโดยเฉพาะเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาและก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงจากลีกเอิงฝรั่งเศสแม้ว่าลิเวอร์พูลไม่ต้องการขายดิอาซซึ่งลงเล่นในเกมลีกไป สามสิบเจ็ด นัดซัดไป แปด ประตูกับอีกห้าแอสซิสต์เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาออกไปจากทีมแต่กระนั้นก็ไม่ใช่ว่าการย้ายทีมจะไม่เกิดขึ้นเพราะสื่อดังระบุว่าหงแดงพร้อมแยกทางกับดาวเตะชาวโคลอมเบียหากได้สองเงื่อนไขที่ต้องการนะครับโดยสิ่งแรกถ้าทีมที่สนใจต้องการสัญญากับดิอาซพวกเขาต้องกล้าทุ่มเงินจำนวน เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามพันสามร้อย ล้านบาทส่วนเงื่อนไขที่สองนั้น เดอะเรดส์ต้องหาตัวตายตัวแทนของนักเตะให้ได้ก่อนที่จะทำการอนุมัติขายเขาออกไปจากทีม ชมคลิปแล้วฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม